สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว paweena สุดใจดี วันนี้จะมาสัมภาษณ์คุณวนิสาเกี่ยวกับเรื่องการเปลี่ยนแปลงทางสิ่งแวดล้อมในท้องถิ่น ขอสวัสดีคุณวนิสาค่ะ
สวัสดีค่ะ
และในวันนี้นะคะ จะมาสัมภาษณ์คุณเกี่ยวกับเรื่องสิ่งแวดล้อม ว่าคุณมีความคิดเห็นอย่างไร เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงของสิ่งแวดล้อมในท้องถิ่นของเราค่ะ
ค่ะ เนื่องจากในปัจจุบันนี้นะคะ โลกของเราได้มีการเปลี่ยนแปลงไปมากเลยนะคะ ในปัจจุบันสภาพแวดล้อมในท้องถิ่นต่างๆ เปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว มีสาเหตุด้วยกันอยู่สองประการนะคะ คือหนึ่งเกิดจากธรรมชาตินะคะ เช่นแผ่นดินไหว การทรุดตัวของแผ่นดิน น้ำกัดเซาะนะคะ ส่วนสองนะคะ เกิดจากคนนะคะ การสร้างที่อยู่อาศัย สร้างเขื่อน การนำเทคโนโลยีทันสมัยนะคะ เข้ามาใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ ผลจากการกระทำของมนุษย์ที่มีต่อสิ่งแวดล้อมนะคะ ในท้องถิ่น การกระทำของมนุษย์มีส่วนสำคัญทำให้สภาพแวดล้อมเสียไป ทำให้เกิดปัญหาสิ่งแวดล้อมต่างๆมากมาย เช่น มลพิษทางอากาศหรืออากาศเป็นพิษนะคะ ทำให้เกิดอันตราย เช่น ไอจาม สอง มลพิษทางน้ำนะคะ ส่วนใหญ่เกิดจากการทิ้งสารพิษลงในแหล่งน้ำนะคะ เช่นขยะน้ำเสียจากโรงงานนะคะ สาม ปัญหาเกี่ยวกับแผ่นดิน เกี่ยวกับดินมีหลายประการได้แก่ ดินเสีย ขาดความสมบูรณ์เนื่องจากการทิ้งขยะและสารเคมี ดินจืดเพราะขาดปุ๋ย เนื่องจากการปลูกพืชชนิดเดียวกันซ้ำๆในพื้นที่ดินนะคะค่ะ
ค่ะ คุณวนิสาคะ และคุณมีวิธีการแก้ไขปัญหาและส่งเสริมสภาพแวดล้อมในท้องถิ่นอย่างไรคะ
ค่ะนะคะ การแก้ปัญหาและการส่งเสริมสภาพแวดล้อมในท้องถิ่นคือหนึ่ง สร้างความตระหนักความรู้ ความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับการรักษาสภาพแวดล้อมแก่ประชาชนและบุคคลของหน่วยงานต่างๆในท้องถิ่น สอง ให้คนในท้องถิ่นหรือในชุมชนร่วมกันกำหนดมาตรการแนวทางการดำเนินงานเกี่ยวกับสภาพแวดล้อมนะคะ ต่างๆ รวมทั้งการลงโทษ ผู้กระทำความผิดอย่างจริงจัง สาม สร้างจิตสำนึกของคนในท้องถิ่นให้มีความรู้สึกรักและภาคภูมิใจในท้องถิ่นของตนเอง เพื่อจะได้ช่วยกันรักษาสภาพแวดล้อมในท้องถิ่นนะคะ ส่วนข้อสี่นะคะ ร่วมกันฟื้นฟูสภาพแวดล้อมในท้องถิ่น ที่เสื่อมโทรมให้ดีขึ้น เช่น โครงการปลูกป่าทดแทนในโครงการปลูกป่าชายเลนนะคะค่ะ
ค่ะ ก็ขอขอบคุณคุณวนิสาสำหรับวันนี้นะคะ ที่มาให้ความรู้และสาระมากมาย และวันนี้ก็ขอขอบคุณคุณวนิสามากค่ะ